สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกุหลาบมาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันแล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ วางลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราหยิบเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ เราจับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่เหรียญ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่าง ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบน ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากข้างบนสอดลงมาด้านล่าง ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นนี้ ที่ชี้ขึ้นไปด้านบนให้เราพับกลับลงมาด้านล่าง หลังจากนั้นให้เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมา ชี้มาทางขวา แล้วก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป นะคะ นี่เส้นที่เราทำ เอาเส้นนี้เข้ามาด้านใน ต่อมาชี้มาทางขวา จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอาเส้นนี้เข้ามาค่ะนี่ เข้ามาด้านใน ต่อมาค่ะ จับตั้งมาทางขวา จับนะคะ แล้วก็ตั้งฐานขึ้นไป ขั้นตอนต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนนะคะ ให้นำกลับมาทางขวานะคะ สามเส้นนี้จับไว้ จับมาทางขวาแล้ว พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ลงมาเข้าหาตัวเรา เรานำขึ้นมา แล้วสอดลงไปที่ฐาน ตรงกลีบดอกถัดมานะคะ ค่ะ ดึงออกมา ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นที่เราจะทำเส้นอยู่ด้านบน เอาสองเส้นนี้หลบมา เส้นที่ชี้ด้านบน จับมาตรง จับมานะคะ ทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นลงมา ปลายริบบิ้นชี้มาหาตัวเราด้านล่าง จับขึ้นมา แล้วก็จับไปสอดลงที่ฐาน กลีบดอกถัดมาค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมา เส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนค่ะ ชี้ขึ้นด้านบนนะคะ นำกลับมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา หลังจากนั้นนำขึ้นมาด้านบน สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกถัดไปนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนค่ะ พับมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา นำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ เอามาสอดนะคะ หลังจากนั้นก็ ดึงค่ะ ก่อนนะคะแม่สอดแป๊บหนึ่ง ทีนี้ก็ดึงนะคะ ให้กระชับเลยค่ะ นี่ค่ะ ดึงค่อยไล่ไปทีละเส้นทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นนี้ เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา เรานำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วสอดลงไปใต้ล่างกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นมาทะลุออกนี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้เราคลายออกก่อนก็ได้นะคะให้กลีบดอกถอยหลังไปแล้วก็ ปลายริบบิ้นจะได้สอดออกมาง่ายๆนะคะนี่ดึงออกมา พอเราดึงออกมาแบบนี้แล้วเราก็ดึง กลีบดอกที่เราคลายไปเมื่อกี้เข้ามาค่ะ แล้วก็ ก่อนที่จะดึงนะคะให้เอามือนะคะกดเอานิ้วนะคะกดที่กลีบดอกไว้ก่อนนะ ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้เราคลายออกก่อนนะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวจะได้สอดง่ายๆ เส้นริบบิ้นชี้ๆเข้าหาตัวเราเรานำกลับขึ้นมาด้านบนแล้วก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ ก่อนดึงก็ ดึงให้กระชับก่อนนะคะที่เราคลายไปเมื่อกี้นี้นี่ค่ะ ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้เส้นต่อมาเส้นที่สามคลายออกก่อนก็ได้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานำกลับขึ้นมาแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเนี่ยดึงออกมาให้กระชับ เหลือไว้ประมาณนี้นะขอบของฐาน เส้นสุดท้ายนะคะดันออกไปก่อนค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราเรานำกลับขึ้นมาแล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทั้งหมดสี่เส้นนะ เสร็จแล้วนะคะทั้งหมดสี่เส้นค่ะหลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาเราจะทำกลีบดอกนี้ นี่ค่ะ กลีบดอกนี้นะคะ เส้นริบบิ้น ชี้ขึ้นด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้นอยู่ด้านล่างค่ะดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะได้ประมาณนี้นะคะเส้นต่อมาเส้นที่ชี้มาทางซ้าย เรานำขึ้นมาด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างนะคะกลีบดอกนี้ กลีบดอกแรกที่เราทำไว้นะคะ ดึงออกมาค่ะ แม่เหมียวขออนุญาตตัดปลายริบบิ้น นะคะ มันสอดยาก เส้นริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นด้านบน ม้วนกลับเข้ามาด้านใน แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เอาใหม่นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนค่ะ เราม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้จับขึ้นด้านบนนะคะ ม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานเลยนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับขึ้นด้านบน ม้วนเข้ามาด้านในนะคะ ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราพลิกกลับด้านมาค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นนะคะ เส้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่าง เส้นจากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ เส้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ